สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
น้องเล
น้องเนยมาชวนทำอะไรเอ่ย
น้ำบ๊วย
น้ำบ๊วยอะคะ จะอร่อยไหม
เลย
ไปไหนอะคะ ชิมกัน
มาอันนี้กี่ลูกอ่ะ สองลูกเหรอ
สองลูก
ยังมีอีก
อ่ะฮะ อ่ะ โอ้ อืม สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำบ๊วยไซรัปนะคะ หรือว่า หมักบ๊วยกับน้ำตาลนะคะ เอาไว้กินตอนช่วงหน้าร้อนค่ะ จริงๆคลิปอันนี้ทำเมื่อตอนประมาณช่วง ปลายเมษายนนะคะ แต่ทีนี้ก็ติดนั่นติดนี่ก็เลยไม่ได้ตัดเป็นคลิปมานะคะ แล้วก็เพิ่งมากินกันจริงๆจังๆก็ช่วงแถวเนี้ยค่ะ ร้อนมากๆนะคะ แล้วก็เรียนออนไลน์ด้วยเนาะ มันก็แบบบรรยากาศก็เบื่อเบื่อเซ็งๆ โควิดก็ไม่หายไปสักทีนะคะ พอได้กินของหวานเย็นๆชื่นใจนะคะ หวานๆเปรี้ยวๆนะคะ ก็สดชื่นค่ะ ปีนี้นะคะอาจจะไม่ทันแล้วนะคะ ก็เก็บเอาไว้ แล้วก็ปีหน้านะคะ ช่วงต้นปีเราก็สั่งบ๊วยมานะคะ ดองเหล้าอย่างหนึ่งแล้วก็ทำบ๊วยไซรัปอีก ไหหนึ่งแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ สั่ง บ๊วยมานะคะ นี่ค่ะ มาเมื่อวานยังไม่ได้แช่ตู้เย็นเลย ก็เหลืองๆนะคะ เหลืองๆเขียวๆประกอบกัน อันนี้เป็นผลบ๊วยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ จริงๆเราเคยสั่งก่อนหน้านี้แล้ว 3 กิโลนะคะ มาทำเหล้าบ๊วย แต่ว่า ไม่ได้ถ่ายขั้นตอนการ ดองเหล้าบ๊วยไปทั้งหมดนะคะ อันนี้ สั่งมาใหม่ค่ะ อีก 3 กิโลนะคะ ก็จะหมดฤดูแล้ว แต่ทีเนี้ยก็คิดได้ว่าลืมดองบ๊วยแบบเป็นไซรัปกับดองเค็มนะคะ ดองเค็มที่เอามากินกับข้าวอะค่ะ ก็เลยสั่งมาเพิ่มอีก 3 กิโลนะคะ กะว่า 2 กิโลเดี๋ยวเราจะดองเป็นไซรัปนะคะ แล้วก็อีก 1 กิโลเราจะดองเค็มค่ะ ขั้นตอนแรกก็เดี๋ยวจะล้างทำความสะอาด บ๊วยก่อนนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะล้าง แล้วเราก็จะแช่น้ำทิ้งไว้ แล้วก็ค่อยมาแกะขั้ว อันนี้เหมือนไม่มีเนาะ ขั้วจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ ขั้วดำๆตรงนี้ ขั้วดำๆตรงนี้นะคะ เห็นไหม ขั้วตรงนี้เดี๋ยวเราจะใช้ไม้จิ้มออกนะคะ ไม้จิ้มฟันหรือไม้ปลายแหลมอะไรก็ได้ค่ะ ก็จิ้มขั้วตัวนี้ออก อย่างแรกเราต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ หอมมาก นี่นะคะ ลูกช้ำๆอย่างนี้เราจะไม่ใช้นะ เดี๋ยวไปทำอย่างอื่นนะคะ นี่คือสังเกตเห็นนะคะ มันน่าที่จะมีขนหรือแว็กตามธรรมชาติน่ะ มันจะเงาๆนิดนึงนะคะ เราล้างเราก็แช่
ลูกบ๊วยนะคะ เราจะเริ่มสั่งกันก็ประมาณต้นปีนะคะ มกรากุมภาอะไรกันแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นปลายมีนาแล้วนะคะ และอากาศก็ร้อนมากๆเลยด้วยค่ะ ก็เข้าใจได้ว่าการขนส่งมาเนี่ย มันก็อาจจะ มีปัญหาบ้างนะคะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อน แล้วก็กล่องตอนมาส่งเนี่ยก็ระอุมากๆเลยค่ะ ก็ยังคิดว่าสภาพที่มาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ปรากฏว่าก็ช้ำไปสัก ครึ่งหนึ่งได้นะคะ ช้ำไปก็คือเกือบโลค่ะ ที่ใช้ไม่ได้ เอาเหลือจริงๆก็ประมาณแค่2โลเองนะคะ เพราะว่าตอนเหล้าบ๊วยเนี่ยสั่งประมาณช่วงกุมภานะคะ สภาพเนี่ยก็คือมีเสียอยู่ไม่กี่ลูกเองนะคะ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะดีหมดนะคะ มีแบบช้ำบ้างเล็กน้อยตามการขนส่งเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ลูกบ๊วยที่ได้มานะคะ เราก็เอามาล้างแล้วก็ถูๆๆเพื่อที่จะเอาขนที่ติดตามผิวเนี่ยออกด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการล้างคราบสกปรกค่ะ
เดี๋ยวจะล้างแค่คร่าวๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาล้างอีกรอบแช่น้ำ
ระหว่างที่ล้างนะคะ เราก็จะคัดลูกที่ช้ำที่เหมือนกับแตกหรือว่ามีปัญหาออกไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เอาลูกพวกนี้ออกนะคะ ตอนไปหมักเนี่ยอาจจะทำให้ทั้งโถเราเนี่ยเน่าได้นะคะบ๊วยอันที่มีตำหนินะคะ เราอาจจะเลาะเอาแต่เนื้อนะคะ มาทำแยมก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะดูก่อนนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเหลือมากน้อยขนาดไหนนะคะ
เดี๋ยวเราแช่แล้วเราจะมาเลือกอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็พร้อมกับเด็ดขั้วแล้วก็ทำความสะอาดรอบสุดท้าย แช่ไว้สักชั่วโมง2ชั่วโมงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมาล้างอีกรอบ กลับมาแล้วค่ะ ปรากฏว่าหายไปร่วม2ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวก็จะ ล้างตรงนี้อีกรอบนึง แล้วก็จะเอามาตากนะคะ
อันนี้นะคะก็คือลูกที่มีตำหนิต่างๆนะคะ ที่ช้ำนะคะ ก็เอาคัดออกก่อนนะคะ หมดนี้ก็ประมาณโลนึงได้อะค่ะ
ถ้าใครขี้เกียจหาไม้จิ้มฟันนะคะ ก็หาอะไรแหลมๆก็ได้นะคะ ปลายแหลมๆนะคะ เพราะเราจะเอาแค่ มาแงะจุดตรงนี้ ตรงนี้เฉยๆนะ ก็แค่แงะออกง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ เขี่ยๆออกก็ได้แล้วนะ ก็จะมาเลือก อันนี้นะคะ คือที่เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะผึ่งให้แห้ง แล้วเราจะมาชั่งน้ำหนักค่ะ จะใช้ 2 กิโลก่อนในการทำไซรัปนะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลืออาจจะไม่ถึง 1 กิโลดีจะเอามาดองเค็มค่ะ
ตอนนี้นะคะ บ๊วยที่ตากเอาไว้ก็แห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปชั่งน้ำหนักว่าหมดนี่นะคะ ประมาณเท่าไหร่
ได้2โล2ขีดนะคะ เดี๋ยวจะเอาอันนี้นะคะไปแช่ช่องฟรีซนะคะ เป็นตู้พอดี
อันนี้นะคะทั้งหมดประมาณ2กิโลหน่อยๆนะคะ เราก็จะเอาหมดถุงนี้นะคะไปแช่ช่องฟรีซนะคะ เพราะว่าตอนนี้ขวดยังไม่มาค่ะ เดี๋ยวเราต้องล้างขวดแล้วเราก็ทำกันนะคะ อันนี้สั่งขวดโหลนะคะจากอินเทอร์เน็ตนะคะ สั่งไป2ร้านด้วยกันค่ะ แล้วเขาก็มาส่งพร้อมกันเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าจะสั่ง4ลิตรกับ3ลิตรไปนะคะ จริงๆตั้งใจจะไปซื้อที่อีเกียเหมือนกันนะ แต่ว่าช่วงนี้โควิดระบาดหนักมากนะคะ แล้วก็เราก็วิตกจริตมาก ก็เลยไม่กล้าที่จะอยู่ออกไปข้างนอกบ้านโดยที่ไม่จำเป็นนะคะ
ได้ขวดมาแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้ อันนี้เป็นฝาธรรมดานะคะ เอ๊ะในเน็ตเหมือนเราสั่ง อันนี้3ลิตร อันนี้4ลิตร ทำไมมันดูใกล้กันจังเลย ไม่เป็นไร เอ๊ะขวดนี้ก็น่าจริงๆน่าจะใส่พอนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะไปล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วเดี๋ยวเอาขวดนี้มาใช้ละกัน ค่ะ
ขวดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เลยจะเอาทั้งหมดมาล้างให้หมดเลยละกันนะคะ ล้างเสร็จเรียบร้อยก็เลือกขวดที่จะเอามาใช้ในการหมักอันนี้นะคะ เอามาแล้วก็เอามาลวกน้ำร้อนอีกทีหนึ่ง อันนี้มันเป็นโหลใหญ่แล้วก็ไม่ได้โหลที่แบบ เราจะมั่นใจว่ามันจะแตกไม่แตกอะไรนะคะ ก็ไม่รู้มันมีคุณภาพขนาดไหน ก็เลยจะใช้น้ำร้อน ลดเอาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะทิ้งเอาไว้ระยะหนึ่งแล้วก็เทน้ำออกค่ะ ถ้าใครไม่มั่นใจจะเอาแอลกอฮอล์เช็ดอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ว่าส่วนตัวก็จะทำแค่นี้แหละค่ะ ก็จบแล้วค่ะ และนี่ก็คือน้ำตาลกรวดที่จะใช้ดองนะคะ อันนี้เป็นพีชที่ออกมาจากช่องฟรีซค่ะ
อันนี้นะคะ เป็นที่เอาไปแช่ช่องฟรีซเอาไว้นะคะ เมื่อวันก่อน ก็น่าจะใช้ได้ และ แข็งโป๊กเลย แล้วไหนดีคะตรงนี้ค่ะ ขวดแช่น้ำร้อนอยู่นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นพวกน้ำตาลกรวดนะคะ เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะ น้ำตาลกรวด มีของเก่าที่เหลือด้วย อันนี้นะคะก็จะประมาณ2โล2ขีด เพราะฉะนั้นก็จะใส่น้ำตาล2กิโล แล้วก็ อีกนิดนึงนะคะ ก็เอาหมดนี้เลย โหลนี้3 เขาบอกว่า3กิโลนะคะ 3กิโล เอ้ย 3ลิตร 3ลิตร นี่ค่ะ แข็งโป๊ก เราจะใส่ลงไปเลย ใส่สลับกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะเอาน้ำตาลกรวดใส่สลับกับบ๊วยนะคะ แล้วก็ อยากจะให้เพื่อนๆซื้อน้ำตาลกรวดที่มันมีก้อนเล็กๆอะค่ะ เพราะเวลาใส่นะคะมันจะไม่เปลืองเนื้อที่ค่ะ
ไม่พอซะงั้น
ขวดโหลนี้นะคะ เพอว่าฝามันปิดไม่สนิทอยู่แล้วนะคะ ก็เลยจะใส่น้ำตาลพูนๆไปเลยค่ะ แล้วก็เอาแรปปิดอีกทีหนึ่งก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวพอน้ำตาลเนี่ยยุบลงไปละลายลงไปแล้วเนี่ยเราก็ค่อยปิดฝาอีกทีค่ะ
โหลที่สองเริ่ม อันนี้น่าจะพอแล้ว เห็นไหมคะ เดี๋ยวอีกสัก 2-3 วัน ก็จะมาดูนะคะ ถ้ามันยุบยุบลงหรือมันเริ่มละลายลงอ่ะ ก็จะค่อยปิดฝานะคะ ชุบไว้อย่างนี้ก่อน
ก็ทิ้งไว้สักเดือน2เดือนนะคะ
โอเค
แล้วก็มาดูค่ะว่าเป็นยังไง
วันรุ่งขึ้นนะคะ น้ำตาลกรวดหายไปเยอะแล้วค่ะ น่าจะปิดฝาได้แล้ว อันนี้เอามาทำให้ตัวเองไม่ลืมเฉยๆนะคะ ว่าเดี๋ยวต้องปิดฝานะ ก็คือจะมีน้ำตาลเนี่ยเริ่มละลายไปบ้างแล้วนะคะ นี่นะ เดี๋ยวก็จะปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะอันนี้โหลมันปิดไม่ค่อยสนิทนะคะ ก็เลยเอาตัวแรปมา เดี๋ยวจะเอา ปิดอีกทีหนึ่งแล้วกัน หาวิธีปิดให้มันสนิทอีกทีเดี๋ยวมดขึ้นนะคะ แล้วก็จะไปหาที่วาง ให้ที่สงบสงบไม่ไปยุ่งกับมัน นะคะ โอเคค่ะ
นี่คืออะไรอะคะ
นี่ไง
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
น้องเล
นักเรียนชวนทำอะไรเอ่ย
น้องบวย
น้ำบ๊วยอะคะ เอาแต่น้ำใช่ไหม ไปไหนคะ ชิมกัน กูดไหม โอเคไหมคะ อ่ะไป ไปที่โต๊ะ ถือดีๆนะคะ อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ระวังหล่น
คลิปวิดีโอนี้นะคะก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกสนานกับการทำบ๊วยไซรัปนะคะ ขั้นตอนไม่ได้ยากเย็นอะไรค่ะ แถมเด็กชอบมากเลยนะคะ ที่สำคัญช่วยเพิ่มพลังตอนเรียนออนไลน์ได้ดีมากๆเลยค่ะ เพิ่มทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ สดชื่นมากๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
เราต้องได้หยิบให้ใครก่อนเลย ต้องได้หยิบให้ใคร มาขา
ขอบคุณค่ะ
ที่ของป๊าป๊านะของน้องเลย
เลยอืม
ของน้องเลยเอาน้ำแข็งไม่เอาน่ะไม่เอาลูก เดี๋ยวไม่จะไปเอาถ้วยมานะ
ค่ะ เอาถ้วยน้องเลมมาคนเดียวเลยเหรอคะ
มันยังไม่ของมาม่ามันยังไม่นั่นเลย
อืม
อืม
อ่า
เชิญ
<laughs> ไม่จนด้วย เติมเหรอคะ โอ้ สดชื่นเหรอ